สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับซิ่งแหกโค้งวีโก้กลับจากดูหมอลำชนกำแพงวัดรถพลิกตะแคงพังยับเจ็บ14 รายนอนร้องกันระงมนะครับ เมื่อเวลา 02:20 น.นะครับวันที่ 11 มกราคม 259 พันตำรวจโทวิโรจน์แขนอก พนักงานสอบสวนสภ.เขื่องในอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีรับแจ้งเหตุรถกระบะแหกโค้ง พุ่งชนกำแพงวัด บ้านแขมนะครับหมู่ 11 ตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายจึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลเขื่องในและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยเขื่องในมูลนิธิศิษย์พระจี้กง หน่วยกู้ภัย จีตำเกาะ กู้ชีพ 169 ที่เกิดเหตุบริเวณหน้าวัดหน้า บ้านแขมในนะครับ ตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในพบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้4ประตู สีขาวทะเบียนกไก่บใบไม้6393อุบลราชธานีชนฟาดอัดกับกำแพงวัดสภาพพังยับทั้งคันมีผู้ได้รับบาดเจ็บนอนร้องครวญครางอยู่รอบๆบริเวณทั้งหมด14ราย สอบสวนทราบชื่อผู้บาดเจ็บคือนายทักษิณจันทิมาศ นายหิรันรัตนคำถาวรนายสุริยาแก้วคำจันทร์นายวุฒิชัยศรีสด นายมนัสบุญเนตรนางสาวจันมณีสบายดี นายสุปกรณ์สุธรสวัสดิ์นายกนกวรรณสุวรรณมณีนายพิยุทธบัวใหญ่ นายพงษ์พัฒน์คำถาวรนายสิริชาติคำถาวร นายนรพัฒน์สุขผ่องนางสาวเจนพรสิริแสงสว่าง และเด็กชายณัฐพลทองใบเจ้าที่จึงให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเขื่องใน12รายส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนำส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์2รายทั้งนี้จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ รถคันดังกล่าวขับมาจากอำเภอสว่างวีระวงศ์โดยพากันไปดูหมอลำที่บ้านแขม ตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในขณะกำลังจะกลับบ้านพักคาดว่าขับรถมาด้วยความเร็วสูงเมื่อถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งหักศอก จึงขับปีน กองดินข้างทางทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำไปชนกำแพงวัดจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวสาเหตุเกิดจากความไม่ชำนาญทาง